รีวิวเกมไคจูหมายเลข8หลังจากที่เกมไคจูหมายเลข8ได้เปิดตัวที่ญี่ปุ่นแล้วแล้ว
足引っ張るんじゃないわよ、日々のカフカ。
มังงะก็ได้ จะเรียกว่าดังแบบในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดตัวเกมของ
日々のカフカ、よろしく頼む。
kaiju Number 8 The Game เป็นเกมแนวแบบ RPG Turn Based และมาด้วย
覚悟はええか？
ภาพ 3D
怪獣退治の時間や。
ที่ทำให้รู้สึกว่า มันเหมือนกันเรามานั่งดูแบบว่า ไคจูกำลังต่อยแบบหมัดต่อหมัดเลยหมายเลข8กำลังต่อยแบบ
私に任せなさい。
เราจะเห็นแบบเป็นรูป 3D เลย เหมือนแบบเป็นตัวละครนั้นนะอยู่ในนั้นเลย ใช่ครับ มันเป็นเรื่องปกติในยุคนี้เนาะที่จะเป็นแบบแนว 3D ใช่ และก็กลับมาอยู่ในแนวแบบ Turn Based กลับมาแบบว่าเป็น turn ต่อ turn อะไรประมาณนี้ครับ ภาพในเกมเนี่ยสนุกสวยแล้วก็ไอ้เกมเนี่ยจะเน้นทางด้านการ combo ครับ ใช่ มันจะเป็น combo ตัวละครนี้ อย่างเช่นตัวละครแบบว่าพระเอกกำลังต่อยเสร็จปุ๊บ เลือดของตัวของ ไคจูเนี่ยกำลังจะตายเนี่ย จะมีตัวละครเพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งก็คือใช้ท่าไม้ตายเพิ่มใส่ นั่นเป็นการแบบ combo ต่อเนื่อง เกมนี้จะเน้นไปทางด้านประมาณนั้นครับ แล้วก็จะมีใช่ มันจะมี skill ulti เหมือน skill เหมือนเกม turn-based ทั่วไป ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีพวกแบบ การเสริม item
さあ、
การเสริมอุปกรณ์ item การที่อัพ
一汗かくで。
skill ของตัวละคร และที่สำคัญคือธาตุ แต่ว่า ผมว่าธาตุเนี่ยมันยังเห็นภาพไม่ค่อยได้ชัดมากเท่าไหร่ ที่เห็นชัดมากมากสุดก็คืออุปกรณ์ แล้วก็ skill ของตัวละครต่างๆ ผมคิดว่า damage มันขึ้นอยู่กับ skill แล้วก็ อุปกรณ์ ใช่ครับธา
ええ感じや。
ตุมีเกี่ยว แต่ว่ามันเกี่ยวไม่มากแค่ประมาณ 25%ได้มั้ง ใช่ครับ
星名流の真髄見せたる。
เกมนี้ตอนนี้เขาแจกตัว4ดาว2ตัว แล้วก็ถ้าสมมติว่าไปสุ่มในกล่องตอนเนี้ย มันจะได้อยู่ประมาณ5ดาวตัวหนึ่ง สามารถเลือกได้1ตัว กาชาเกมนี้ออกมาก็5ดาวเยอะ แต่ว่ามันจะมีหลุดบ้าง เพราะว่ามันมีอุปกรณ์เข้ามาแทรกครับ ใช่ครับ เวลาเปิดตัวละครอ่ะ มันมีอุปกรณ์อยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่จะได้5ดาวก็คือมันก็อาจจะยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ออกบ่อยนะ5ดาว ใช่ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงตามที่เราอยากได้หรือเปล่า แล้วคือต้องขึ้นต่อดวงแล้วถ้างั้นนะมันต้องขึ้นกับดวงแล้วครับ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวด้วย เราอาจจะได้อุปกรณ์5ดาว แต่ว่าตัวละครเนี่ยยังไม่ได้ ก็ต้องไปสุ่มเพิ่มอะไรประมาณนี้ ใช่ครับ ถามว่าตอนนี้ยังแจกอยู่ไหมตอนนี้เขาก็ยังแบบพยายามแจกเพชรเรื่อยๆแจกตัวละครอยู่บ้างอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องก็คือเนื้อเรื่องตามเกมเลย แล้วก็จะมีตัวเพชรแยกออกมาก็คือตอนพิเศษหรือว่าแบบ มันมีฉากแบบฉากพิเศษอะไรประมาณนี้จะเพิ่มเข้ามาในตัวของกิจกรรมต่างๆ ใช่ครับ มันจะมีพวกกิจกรรมที่แบบเอามาสู้เพื่อจะเก็บชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้ ใช่ มันก็เลยจะมีบ้าง แล้วก็ เพชรของเกมเนี่ยก็ยังหาตามเนื้อเรื่องหาอะไรพวกนี้ยังดูง่ายอยู่ครับ ยังดูแบบยังหาเพชรยังง่ายอยู่ แล้วก็ ผมคิดว่าเกมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนที่แบบชอบเนี่ยไคจูอ่ะเขาอาจจะชอบเกมนี้เลย เพราะว่าเกมนี้คือแบบภาพสวยเราดูแบบดูเพลินแล้วปล่อยให้มัน auto ได้ ก็คือตีให้มัน auto ไปเรื่อยๆต่อฉากฉากต่อฉากฉากต่อฉากอะไรประมาณเนี้ยมันคือมันปล่อยได้เรื่อยๆครับ มันก็เลยแบบ ไอเนี่ยคือเกมแนวกาชาอย่าง 100% ละ เพราะฉะนั้นนะมันไม่ใช่เกมแนวแบบ
伊丹長官。
แอคชั่นแต่เป็นเกมแนวแบบ RPG คุณต้องทำใจนิดนึงนะครับว่ามันต้องลุ้นเกี่ยวกับกาชาเพราะว่ามันจะหนักหน่วงนิดนึง
ご無沙汰しております。
เรื่องของแบบ
邪魔しないで。
การหาเพชรการเติมประมาณนี้ ครับผม วันนี้ผมมารีวิวเพียงแค่นี้ครับ เกมมันสนุกนะครับภาพสวย ดูดีสบายตา อาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อยช่วงแรกๆเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้ <laughs> ใช่ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนี้แล้วผมเพิ่งอัดคลิปเลยมันก็เลยจะแบบมันอาจจะมีแบบช่วงที่มันจังหวะที่มันแบบ มันดูกระตุกกระตุกบ้างหรืออาจจะเป็นเพราะผมอัดแล้วมันดูกระตุกบ้างนิดนึงนะครับ ไปนะครับ ฝากด้วยนะครับผมมิสรีวิวนะครับ
車線確保。よし。敵を撃滅する。